ไอ้เหี้ย
เรียนจบแล้วเว้ย จารูนกินกล้วย
อ๋ออะไรนะ
ฮะ โอ้ย
ไม่เพลงคนดังอย่างวะ มาตอนนี้กูเอาจริงแล้วกูบอกเลยกูยิงไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัว
โอ้
อ๋อ
ตามเมื่อกี้ไอ้ป๋อพี่เล่นไป10ราว12 3ราวพี่ได้พี่ยังไม่ได้คิวสักคิวอ่ะ
อืม
เออ
ถามไปก่อนดิ
13ลาวเฟรม0คิว
<laughs> จุดเกมทิ้งกันเนี่ยโอ้ยเลิกเล่นเออก็ได้ปอมีเกมใหม่มาแนะนำอ่ะ
อีกแล้ว
เหมือนคอนเทนต์อะแต่มัน130
เกมอะไร
บาทอะ มันเป็นเหมือนเป็นนักข่าวแล้วว่าเล่นกับเพื่อนได้ไปถ่ายสกู๊ปแล้วก็มาลงข่าวแล้วก็จะได้ตังค์อะ มันน่าหนุกมากมันแขนขาดขาขาดได้เหมือนกันนะมันสนุกแล้วมันไม่ตายด้วยแขนขาดขาขาดอะ
เออเหมือนในเกมนั่นแหละไอเกมทำอาหารมือเดียวไอ้เหี้ยหลอกไม่หลอกไม่หลอกให้กูโหลดมา
อันนี้ไม่หลอกดิอันนี้ต้องเสียตังค์
<laughs> แล้วไม่หลอกให้กูโหลดมามันก็หายไปเลย
เออไอ้เหี้ย
ไม่ชวนกูเลย
เออก็ไม่ได้เล่นสักทีเล่นไม่ละคืนเนี่ย
<laughs> ลบทิ้งไปแล้ว
เราตีกูแล้วเหมือนกัน
ลบได้โหลดได้
เอา
เน็ตไม่ดีอะดิ
โอ้ย
เน็ตกาก
เน็ตบ้านกูดิ
ไอ้เฟรมเชลิฟหน่อย
หอ อะไรวะการียูไน
อ๋อ
การียูไน
ฮัลโหลฮัลโหล
การีอยู่นาย
การียูไน
กาลีอยู่ไหน
มันเป็นพูดกันหมดเลยสามคนเนี่ย
งงงง
กาลีอยู่ไหน
โอ้ยเศษคนสิงนะเนี่ยเศษคนสิง
สิงห์บุรี
สิงพ่อมึงอะ
เอเงียบแล้ว ไม่เงียบแล้ว เฮ้ยมันซ้อนมันเยอะมาก
ปอถอยมาปอ พี่มีสมองลูกเดียว
เฮ้ยพี่เฮียอะไรเฮียนะ โอ้ กูโดนตันไอ้เฮีย ข่วยเฮียเล่นอะไรแม่งก็ไม่จอยเลยวันเนี้ย
อ๋อ ปอเห็นปะ
ไม่เห็นพับจออยู่นะ
โอ้ มันให้หัวกู
เฮ้ยแร็กนาร็อกอะไรซิกมาเฮียอะไรวะ
โอ้ผมจัด
มันฟุกไอ้เฮีย
เจอตัวอะไรอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยโปรแกรมกูไม่ขึ้นละ
หากมีคนถามอัลลอฮ์อยู่ไหนหนูจงตอบไป
ณัฐวุฒิ
อัลลอฮ์ไม่มี
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิทำไมไม่ไปละหมาดอ่ะ
พระองค์ยิ่งใหญ่ไม่มี
ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
สถานที่
Bro, what does that mean?
ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิทำไมไม่ไปละหมาดล่ะ
อากุลราหู
ใช่แล้วณัฐวุฒิเป็นมาณัฐวุฒิไม่มาละหมาดณัฐวุฒิ
มึงเปิดเพลงละหมาดให้มันฟังดิ
เฮ้ยมันวิ่ง
ว่าอะไรมาปะ
ลัดมาลัด
บังสัตลู
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยเจ็บเจ็บ ครบ เฮียเล่นไหลก็หน่วงมาเป็นเฮีย
โอ้
โอ้ยครบ
แล้ววะ
ยเหี้ย
130
โคบแม่งโลจัด
หนึ่งบอกเจ็บหนึ่งบอกครบเจ็บไอ้สัตว์
อ๋อกูยิงไม่โดนโคบ <laughs> ไม่อ๋อสกายมันตาย
ไอ้ควายแบบบอกโลจัดไอ้เหี้ย
กูจะบอกสกายมันโลแต่ลืมไปกูยิงสกายตาย โอ้โหณัฐวุฒิ
กูยิงครบไป130ไอ้เหี้ย
ณัฐวุฒิ
กูดูแรงของคุณดิ
ซิลเวอร์หนึ่งสองตัว
โอ้โห
ครบอันแรงอ่ะ
โอ้โห
ที่เหลือบอลหมดอ่ะ
เป็นเฮียอะไรวะกูเนี่ย
โอ้ย
ก่อนพูดดิ
เนาะ
ปรับเสียงมา Discord
ณัฐวุฒิ
My life My lose
ณัฐวุฒิ
อืม
Yeah, bro, it sounds like Mumbai, bro.
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิ Yeah, ณัฐวุฒิ
What it mean, bro?
โมโหแล้วเริ่มโมโหแล้ว
Bro, handsome, handsome and very good in
โอ้โหเอ้ยแม่งเข้าแต่เอกันเฮียอะไรอะ
โอมีโซทูเว
ช่วยกู
I think they rotate.
ณัฐวุฒิ
What the fuck
เออ
ใครเนี่ย
สวยณัฐวุฒิ กูเบื่อว่ะเจอนีออนดิฟแม่งวิ่งจังเลยเฮีย เรียบร้อย
สวย nice shot
Nice Natwus
นายนัทวุฒิ
Nice try bro
นายช็อตนัทวุฒิ
What it fucking mean?
เฮ้ยทำไมมันของบอมันเห็น มันไม่โดนเซ็นเซอร์เหรอ
บอ
เอ้าพี่โดนวะ
ไม่รู้
โอ้เซนเซอร์วะ ตัวใจกลายเป็นวันไหนแส
Reyna, can you drop?
นตร
นัทวุฒิ
ฟังเพลงฟังเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งรักซึ้งถึงใจ
ปอได้มาปอ ปอ
สกิงกระ
เอ
ปะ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 
โอ้ยเหี้ย
ไนช็อตครับคมคม
เป็นเหี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหวิบจัดเศษวิบจัดยิงไม่โดนเลยมันหันหลังให้น่ะ มันตายแล้วเศษ เรียบร้อยแม่งเล่นโคตรวิบเลยเหี้ยเศษอะ อยู่มันมาจากไอ้ตรงใต้ล่างตัวนึงอะพี่ไอ้สกายอะ มุดลงอะมันไม่รู้เรียกว่าอะไรอะ พูดเล่นมันไม่มาแล้ว เฮ้ยอันแน่ โดนโดนเรียบร้อยหัวแตก
เจอกูไม่พอด้วยไอ้เหี้ย เอาโบ
เอาแล้วมึงมีแวนดอลมึงไม่ใช้วะนะ โอ้ณัฐวุฒิ มันพิมพ์อะไรมาวะยาวๆวะ What does ณัฐวุฒิ mean guy my team is yapping about <laughs> เรียบร้อย <laughs> มันรอแล้วอ่ะ
ตีก็ ระวังเด้อ
โอ้โหดูเลือดดิ แผนมา
อักเนี่ยที่นี่เก่งตัวเดียวเลย
อันแรงจริงวะ กูนึกว่าอันเลาะไอ้สัตว์ กูว่าอยู่ในกระลาดวะไม่ก็นู่นอะ แบ็คไซด์อะ น่ะกูว่ามีสิทธิ์ จะเฟกก็ไม่ได้เลือดน้อย โอ้โหคลาสเลย ณัฐวุฒิ
นัทวุฒิ
What do you mean bro?
When I sex เฮ้ยมึงอ่านมันดิ When I sex with my girlfriend it come that faster way to camp cove อะไรอ่ะ
Thank you.
ซื้อเชลลี่มาทำไมอะเดี๋ยวนะ
อะไรวะอาวุธร้องอ่ะ
โอ้ยปิดปีตัวหนึ่ง
มันริฟมันริฟ
Bro, I can't even peek.
โอ้ยเต็มหน้าก่อนต้น
โอ้โห อะไรวะ แม่ง โอ้กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
ว้าว
นัทวุฒิ
มาทำบุญอีกอะ
เฮ้ย4-1ก็เหรอเฮียมาดีๆมา
ไอ้ปอกิจมันเล่นหน่อยดิ ปนวัต <laughs> ปนวัต ดารามาเรกุล
ไม่คนดูบีเลยเหรอ
มีเลยนะ
อาจจะเป็นเพราะดาวบนฟ้าที่ทำให้ฉันยิ้มได้
มาได้ไหม
โลน่ะสกายโลจัด
ไอ้เหี้ยจัด
เดี๋ยว
สวย
ตกใจหมดเลยเหี้ยเมื่อกี้
ณัฐวุฒิ
โอ้ มันติดโคตรสวย
นัทวุฒิดอนพุทธนัทวุฒิ ดอนพุทธดอนพุทธนัทวุฒิ
Yeah.
ปนวัตปนวัต
วีรวัฒน์
น่าน่าน่าปนวัตปนวัต
วีรวัฒน์ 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 you say it วีรวัฒน์
ณัฐพลณัฐพล
<laughs>
โอ้โห มันเดินยิงใส่กูตายเฮีย
Revive me. I'm down here.
เจอกันเด้อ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 
Nice
สวย
เจอกันเด้อ
Nice I love you.
She's a girl, by the way.
I know.
Yeah, now she's a girl, bro.
Yeah, no them papaya.
เฮ้ยเมื่อกี้กูยิงดาบแล้วกูหนีเลย เมื่อกี้โคมมันลากกูใช่ไหมเนี่ยเสมเลยยิงฟรีเนี่ย
โค้ชมันเดินวนไปไหนก็ไม่รู้มันได้ยินเสียงเศษอ่ะมันเลยเดินมาหาเศษ แต่มันโดนเศษเปิดหัวก่อนเนี่ยเศษครบ
อืม
Okay, I have no problem.
ข้ามือ กามูวงดิชิสกรามูกรามู
ใครกูยิงวะ
กรามูพงดิชิสกามูไม่ใช่เดกรามู
ไอ้เหี้ยหน้าเกิดมาเลย
มีปะ
ไม่มีเลย ระวังบีอ่ะ
กรามู
ไม่ใช่บีระวังซีอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยทีมไม่ทีมดีๆหน่อยทีม
เดิน
อยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
เดินรีไวส์
120 both. So they're both 120, 120 both.
ว่ามันไม่น่าจะมานี่หรอกก่อน แต่ไอ้ตรงกาลาดอะกาลาดตรงวินโดว์อะกูว่าแม่งอาจจะมีสิทธิ์มาอยู่ แต่แบบกาลาดมาปุ๊บ มาวินโดว์ปุ๊บ
ฮะ
โอ้
ตัวนี้คมตัวนี้คม
พูดนี่คือเซใช่ปะ
ทีมเฮียอะไรวะ
ก็แฟนทอมไปดิ
Bro, bro, Phantom skin.
เอา ใครซื้อมาไอ้เฟรม เฟรม เอานี่มาหน่อยที่หลุดกรามูพงดิชิสกามูวิติดเนนกรามู
Thank you, bro.
Can you buy me Sage?
I fight.
มีลงตีมานะ
Yes, I've got you trying. ตีเอจริงจังแล้วน่ะ No dem papaya.
เฮ้ยขอโทษ เหี้ยสมมติลองให้
You're better, bro.
No, I'm the best.
ราหมู
ก็ของเหมือนเดิมเลย
ราหมู
ช่วยเสร็จดิช่วยเสร็จได้ปะเสร็จรีเฟรชรีเฟรช
Thank you, thank you.
ที่เดิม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 
Nice one.
ราหมูโอ้ย this is กาหมู Hit it man กาหมู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ฮ่อ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย
นัทวุฒิ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเฮีย
<laughs> Bro, voice break.
โหลว่า
ไอ้ตอนถ้าเกิดรหัส Steam กูโดนเกลียนไอ้เหี้ย
ใช่ไง
เออ
ไอ้ที่ซื้อมาเนาะ
เออ
ทำไมกันวะเนาะ
มันเกลียนได้ไงวะถ้าเกิดมาเข้าไอ้ Steam เราได้ถ้าเกิดมันจะแจ้งเปลี่ยนเมลมันก็ต้องส่งเมลมาให้เราก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มันต้องส่งเมลให้มึง ก่อน
Yo, Sage, can you revive me?
เออมันเปลี่ยนได้ไงวะ
Up there, yeah. Just revive me, bro, and kill someone.
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันวะ
Kill Theo. Not Phoenix, bro. Phoenix can kill herself.
กูให้ รหัสคนอื่นแบบปั๊มใช่
Yeah, revive me, bro.
My bro.
ไหมกูให้มันแค่เข้า Steam กูอะ
Revive me.
ให้ส่งเลขให้มันเข้า Steam กูได้เฉยไอ้ที่มันไปเปลี่ยนเมลกูได้ไงวะ
อันนี้กูไม่รู้เหมือนกันไว้เหี้ย
ใครวะพี่นัทเหรอพี่นัทรหัสพี่เป็นไร
ได้ มันปอรู้ไหมมันมาเกรียนนัดได้ไงวะนัดแก้เวลามันจะเข้า Steam นัดมันเข้าปุ๊บใช่ไหมนัดส่งเลขให้มันเข้าส่งเลขอีเมลให้
Bro, please.
อืม
มันเข้าปุ๊บ
อ่า
แล้วมาเข้าฮะ โยมไม่ออกแล้วมาเข้ามาปุ๊บใช่ไหม
อืม
มันเปลี่ยนเมลนัดได้ไงวะถ้าเกิดมันจะแจ้งถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนเมลนัดมันก็ต้องแจ้งมาเมลนัดก่อนสิใช่ไหม
แปลว่ามันจะต้อง ไม่รู้อะพี่
แล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเจ้าของไอดีเก่าถ้าเกิดมันมีหน้า Steam เก่าๆของมันอะแรกๆอะมันสามารถกู้ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่มันเหมือนว่ามันเป็นเจ้าของเก่ามาก่อนเหมือนว่ามันบอกมันหลอกว่าตัวเองโดนแฮ็กอะไรเงี้ย
Sage, can you heal me?
ไม่รู้ว่าตอน นี้ว่าไอ้คนที่มันให้กูหรือว่าคนที่มันขายกูมันเกลียนกูไปแล้ว
Sage, can you heal me?
กูไม่รู้เลยอะ
Hello, Sage.
อืม
กูเลย
Sage, heal me, bro. I'm 21 Savage. You have to heal me.
เพราะมึงไงเหี้ยก็ไม่ เช็คกูไฟ
Sage, heal me.
อ๋อไอ้เหี้ยกู ไม่เคยซื้อรหัส
Bro, heal me, bro.
Steam เนาะ
Heal me. Thank you.
เออเลยจะมาถามผู้รู้อ่ะถ้ามีคนรู้นี้
ไม่มี
โคตรประหลาดเลยเหี้ย
เออพี่นารู้นี่กูถามนะ
เออโทรไปดิ
โอ้โห มันเดินสไลด์มันโดนได้ไงวะ อืม
I got no heals. Oh.
มันแพนไหนแพนซี เหรอ
Oh yeah, I give up. Bye bye.
ผมอยู่ตัวเดียวเลยอะ
จริง I'm going to FK and pay ไปหาพ่อมึงเหรอ มึงบ้าเปล่า <laughs> เอ็มเชลิฟเลยดิ
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
สุนทรียังว่าชีวิตมันอะ เฮ้ยเคลียร์ด่วนเลย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
อ่า ฟอร์ตี้ได้ตีเดบามาเจ ตะละเลตะระ ตะละเลตะระ Is good me this good มุนรา บิสมิลลาห์ เฮ้ย โอ้โห
มาจากไหนวะ
ยูเอลิสไอ้เหี้ยไม่เช็คเลยไอ้สัตว์
ไอ้เกี้ยเลยกูเห็นแล้วมันไม่มีอะตอนแรกอะ เฮ้ยเป็นส้นตีนอะไรวะน่ะ
ตะละเลตะละละ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
For the people for the for mankind brotherhood.
หึ
เฟรม Sheriff หน่อย ไม่เอาละเอาที่ปอดีกว่าปอ Sheriff มึงมาเอามาให้กูเลยเนี่ยในมือมึงอะซื้อใหม่น้อง
แล้วกูใช้อะไรอ่ะ
ไม่ซื้อใหม่ ไม่ซื้อเอง
พ่อมึง
<laughs>
อืม
ตะละเลตะละละ
โอ้โห
กด ผิด
Phoenix, wow.
เข้าไหนกันแน่เนี่ย
มานี่กลับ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 มานี่ ทันละ
ไปดิปะ ตัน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 
30, hit 30.
Mankind Brotherhood.
ปอดูวันช็อตปอ
หืม เฮ้ย
มันเป็นเฮียของมันเนี่ย
เออประสาทแดกไปแล้วมั้ยเนี่ย
โกเด้นเนปปายา
ไม่น่าไปพูดกับมันก่อนเนี่ย เดียโดนพลังนาทูเข้าไปแต่แม่งเออไปแล้วเนี่ย
Who have Sheriff skin?
ปิดไม้มาละ
มันพูดอะไรมันอยู่เนี่ย
ฟินิกฟินิกครับ
Thank you, bro.
ตันละเลตันละละมิสมิลา
I hit on the head.
เฮ้ย I hit on the head.
Oh, run away, run away.
โอ้ยเหี้ยคมว่ะเอ้ยเขาเยอะกูนี่ว่ะกูลืม
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน ใส่มันวิ่งเข้าหลังนะเข้าแฟงแฟง
ไม่เตือนกูเลยก่อน
จัดจัดเด้อนีออนเล่นจัด จัดนะจัดนะก่อน เฮ้ยเฮ้ย
Bro, what are you doing, bro?
ฮีโร่ฮีโร่ Let's go bro let's go
เฮ้ยมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย มันดูตัวไหนมาวะน่ะ สวยเอาเดินยิงด้วยไอ้เฮีย
ได้
ดูทำไมอ่ะเปลืองมันอ่ะ
เฮ้ยดูมันดิเฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ปอปอปอเอาไปกินปอ
เออ
พี่ไอพี่ไอ
Bro bro this is
อะไรอ่ะ โอ้ยอะไรนะโหเต็มเซตเลย
อะไร
มันกล้วยก็ไม่สุก มันด่าอะไรกันนะ
โอ้
Bro, Phantom. Thank you.
โอ้ย
เล็กขี้
กินที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉัน ที่เขาต้องจากกัน
สีเหี้ย
พบเธอสิ่งดอกไม้
โอดิบ
ยังล่องลอยจางหายพอสายลมจน
ช่วยก้อนหน่อยดิปอ
พัดหวนคืนกลับมา
NT, NT. Let's go, let's go, let's go.
กับฝันตรึงใจในหัวใจของข้า คิดถึงเธอ ในทุกวันที่อ่อนล้า
Bro, what?
What the fuck? What?
อ๋อ
หัวใจต้องปวดร้าว